สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้านะคะ อยู่กับดิฉันเช่นเคยชัชลัยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยาง คณะครู และนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองเก่า รวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ทำการฉีดพ่นละอองน้ำกวาดถนน เพื่อลดหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมทั้งยังได้ทำการประชาสัมพันธ์ผลกระทบจากการเผาขยะ นาข้าวไร่อ้อยและวัชพืชซึ่งจะทำให้เกิดมลพิษ มีผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ณ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองเก่า ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนอนุบาลงามทอง อำเภอเชียงซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เนื่องในโอกาสเดินทางเข้าศึกษาดูงาน และเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งหน่วยได้ให้ความรู้แก่นักเรียนในฐานกิจกรรมของหน่วย เช่นปุ๋ยหมักชีวภาพ ให้แก่นักเรียนที่เข้ามาศึกษาดูงาน ณ ตำบลหนองหงส์ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลภูหลวง กำนัน เข้าสำรวจบ้านเลขที่ ห้าสิบ หมู่ สี่ บ้านปอแดง ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ของนางประกอบโคกเกษม ซึ่งถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลัง เบื้องต้นนะคะ ก็ได้ทำการมอบน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ทั้งนี้ก็ได้ประสานกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ เพื่อวางแผนการเข้าช่วยเหลือต่อไปนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ